สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนหาปีกจาก Achievement เหมือนเดิมนะครับผม ซึ่ง Achievement นี้ก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผม แต่ก่อนจะไปดูวิธีการทำนะครับผม ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ ห้ามเสกหรือห้ามใช้คำสั่งนะครับผม ซึ่งมันจะไม่ได้ Achievement นะครับ เพราะผมไปอ่านดูแต่ละเมนต์มันก็คือปวดหัวมากทำไม่ได้กัน โอเค นอกเรื่องมามากพอแล้วเราไปดูวิธีการทำกัน ไปเลย ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ขั้นตอนวิธีการทำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งโจรตัวนี้นะครับผมก็สามารถหาได้จากคฤหาสน์ไม่ก็การที่เรานั้นพาเข้าหมู่บ้านแล้วก็กำจัดได้สำเร็จ พอเราเจอพวกโจรพวกนี้แล้วก็ก็เรามาดูวิธีการทำของ Achievement กันนะครับ โจรพวกนี้มันหายากนะครับผมผมก็เลยขอสาธิตในการเสกเอานะครับ แต่คุณผู้ชมที่จะเก็บ Achievement นะครับผมแนะนำให้ไปหาเองนะครับ ถ้าเสกเอามันจะไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขออนุญาตเสกเลยแล้วกันโอเค พอทุกคนเจอมันนะครับ ก็ให้ทุกคนฆ่าเหมือน monster ตัวอื่นเลยนะครับผม แต่มันก็ตีแรงหน่อยนะครับ แนะนำให้มีโทเทมเก็บไว้ในตัวนะครับ ดูดีครับ โคตรแรง ขนาดผมใส่เกราะเพชรนะครับ พอฆ่ามาได้แล้วใช่ไหมครับผมก็รอเลยนะครับ รอ achievement เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีสมัคร Xbox แล้วก็แก้ปัญหา Achievement ไม่เด้งนะครับผม พอทุกคนทำตามที่ผมบอกสำเร็จแล้วนะครับผม ทุกคนก็จะได้ Achievement นี่มาเลย เสร็จแล้วนะครับก็ให้ไปรับปีกนะครับผม ได้เลยนะครับ แค่นี้ก็มีปีกสวยๆใส่เล่นกันแล้วครับ ใครที่อยากดูคลิปวิธีสอนทำ Achievement อื่นๆ ก็แนะนำให้ไปติดตาม YouTube ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ แค่นี้ก็สวัสดีครับ